สวัสดีค่ะ ก็กลับพบกับไออีกแล้วนะคะ ใน channel ของ Showeyez ค่ะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะไอก็จะมารีวิวสกินแคร์ที่ใช้แล้วชอบในช่วงนี้นะคะ ก็คือจะเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันของเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือจะมีโควิด สิบเก้า ระบาดเนาะในยุค New Normal แบบนี้นะคะ เราก็ต้องหาอะไรที่แบบช่วยกู้ผิวเรานิดนึง เพราะว่าเราอ่ะก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยกันตลอดเวลาถูกป้าเวลาออกไปข้างนอกนะคะ ก็คืออาจจะเกิดปัญหาแบบสิวขึ้นอะไรแบบนี้สาวๆหลายคนก็อาจจะเจอปัญหานี้อยู่นะคะ ดังนั้นใครที่เจอปัญหาแบบนี้ดูคลิปนี้เลยนะคะ จะบอกเลยว่าตัวนี้เด็ดมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะที่อาจจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็คือ Smooto Super Whitening Booster Drop ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสกินแคร์พรีเมียมแบบซองนะคะ แล้วก็ยังเป็นสกินแคร์ที่เหมาะกับยุค New Normal แบบนี้อีกด้วย เพราะว่าเขาช่วยลดสิวจากการใส่mask ได้ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาเป็นว่าจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปดูรีวิวที่ไอทำเอาไว้กันเลยค่ะ Hi เจอกับไอในหน้าสดอีกแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการรีวิวกันเลยนะคะไอจะให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์ของ Smooto Super Whitening Booster Drop ซองนี้นะคะ เริ่มจากขั้นตอนแรกก็คือซองเขานะคะสามารถฉีกได้ค่ะเพื่อนๆค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ เนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นแบบเป็นเส้นรอยปะตรงนี้นะคะ เราก็สามารถฉีกตามเส้นรอยปะได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวอาจจะฉีกให้ดูเนี่ยนะคะ คือฉีกง่ายมากๆเลย ก็ฉีกแบบนี้เนาะเพื่อการที่เราจะใช้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ อืม ก็ฉีกแบบนี้เลย นี่นะอ่าก็จะเป็นซองขนาดนี้นะคะ คือจะพกพาสะดวกจิ๋วๆแบบนี้นะ เดี๋ยวอาจจะให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ว่าเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเป็นอย่างไรนะจ๊ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อเซรั่มใสๆแบบนี้นะคะ คือกลิ่นดีมากอะ่ะ เดี๋ยวอาจจะทาให้ดูนะคะ นี่เลย ทาลงไปบนผิวแบบนี้เลยนะคะ
ตัวนี้จะมีส่วนประกอบสำคัญคือ อาร์บูติน ทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างสม่ำเสมอ มีคอลลาเจนทำให้ผิวแลดูละเอียดเรียบเนียนขึ้น มีไฮยาลูโรนิกแอซิดทำให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำ มีฟูลเลอรีนที่เข้มข้นกว่าวิตามินซีถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เท่า และมีสารสกัด บี เค ซี ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียค่ะ
อันนี้ก็คืออายทาลงบนผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าตัวเนี้ยคือเนื้อผลิตภัณฑ์คือดีมากนะคะ เป็นเซรั่มแล้วก็ซึมเร็วมากเห็นปะคือทาไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือซึมไปแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มีความรู้สึกเหนอะหนะใดๆเลยนะคะ คือแบบ texture เนื้อดีมากๆเนาะตัวนี้เนาะ Smooto Whitening Booster Drop ซองนี้นะคะ สามารถช่วยปัญหาผิวได้ถึง เจ็ด อย่างในซองเดียวนะคะ ก็คือ เซเว่น in วัน นั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการที่ฟื้นฟูผิวคล้ำเสียสะสมนะคะทำให้จุดด่างดำแลดูจางลงทำให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยนุ่มเด้งทำให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำผิวนะคะ จะแลดูละเอียดเรียบเนียนยิ่งขึ้นค่ะที่สำคัญเลยคืออ่อนโยนต่อผิวนะคะ สำหรับ Smooto ซองนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ถึง สาม แบบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเขาก็มีระบุเอาไว้ที่หลังซองแบบนี้นะคะ ตรงแถบสีขาวเนาะนี่คือวิธีใช้ สาม แบบนะคะ ก็คือแบบที่หนึ่งนะคะ สามารถใช้เป็น Pre Serum ได้นะคะ ก็คือการลงตัวนี้นะคะ เป็นขั้นตอนแรกก่อนการที่เราจะลงสกินแคร์ตัวอื่นๆนะคะ คือใช้เป็นขั้นตอนแรกแล้วก็บำรุงผิวขั้นถัดไปได้เลยนะคะ แบบที่สองนะคะ ก็คือแบบ booster serum นะคะ ก็คือใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ ผสมกับครีมที่เราใช้เป็นประจำนะคะ ก็คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้นไปอีกเนาะ แบบที่สามนะคะ ก็คือแบบ concentrate skincare นะคะ การทาซ้ำในบริเวณที่เรามีความกังวลเป็นพิเศษอ่ะเรามีปัญหาตรงไหนแบบผิวแห้งตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเน้นย้ำไปที่บริเวณจุดนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะสำหรับ Smooto ซองนี้นะคะ ก็ราคาซองละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากมีปัญหาผิวกับการใส่แมสนะคะ ก็ไปหาตัวนี้มาใช้กันได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะคะ ชอบก็สามารถไปหาซื้อ Smooto ตามได้เลยนะคะ อ่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย